เอามันหมองไหนมันตอดพ่อใหญ่เอาออกแล้วนะตอดมันหั่น
ก็อันเนื้องอมันน่ะนะจ้า
ยังงอ
จ้า
โอ้ยผีบ้าเอ้ยมันบ่แม่นแนวตอดแนวงอๆมันหั่นอันแนวตอดมันกล้ามมันนี่พ่อใหญ่เอาออกแล้วใช่ล่ะ
ปวด
โอ้นั่นบ่
จ้า
โอ้ยมันบ่แม่นแนวตอดอันงอๆมันนี่ มึงพ่อใหญ่สิเฮ็ดได้มั้งอ่ะเนี่ยนี่มันแม่นแนวตอดได้ เออมึงเด้อเอาเนี่ยกี่มึงตอดดากกูมึงดูนี่ ว้า โอ้ยหามึงไอ้ตอดดากกูอีหลี
อ้าวแม่นอีหยังอีกล่ะบาดที่นี่
ปากปาก
ฮะ
เงาตอด
แม่หยังตอด
มีเงาตอดคุณยาย
โอ้ยเป็นบ้าบ่จังไปเอาแมงเงามาเล่นบาดนี่
โอ้ยข่อยเอาอันแนวตอดมันออกแล้ว
โอ้
มันยังสามารถตอดได้ก็ยัง
ยเจ้ากะแจแม่นเป็นไปทั่วเนาะจังไดจังเอาแมงเงามาให้หลานเล่นโอ้ย
เอา ข่อยเอาออกแล้วก็ยังว่าแนวตอดมันหั่น
โอ้ยแนวตอดมันจังไดบ่แม่นหางมันพุ่นบ่ตอด
เอากล้ามมันบ่แม่นบ่
บ่ยเป็นบ้าหลาย อันนั้นมันกล้ามมันบ่แม่นหมองตอด
ไม่แม่นซั่นบ่
โอ้ยกะจะแม่นบ่จักหยังเนาะไล่มันอยู่ก้นมันพุ่นตัวหมองตอดนั่น
โอ้อันงอๆหั่น
เออ
สร้างว่าแต่ที่มัน
โอ้ยโอ้ย จะแม่นเท่าย้อนเกิดโดนทื่อๆเนาะ โอ้ยอย่าให้หล่ะมามามา
อย่าไปอีหลาเอ้ย
ใจยามองให้
พ่อใหญ่ก็ปวดคือกันนั่นละ เอามาท่าก้นให้ได้เด้ออย่ามองหัน
พ่อใหญ่ชวนทางไหนล่ะ
มันยัง
เอา
เอา
ไม่ว่าท่านได้เตรียมตัวบ่เดี๋ยวนี้
เอาแต่งตัวอีหยังที่นี่
เอา
เอา
ก็ไปงานศพพุ่นล่ะตัวเนาะ
เออ เจ้าบ่ฮู้ข่าวซะบ่
บ่เลี้ยวข่าวอีหยัง
โอ้ย
พ่อเพิ่นพากันแต่งตัวเนาะโอ้สิไปงานศพ
เออ
งานศพผู้ใด
โอ้ยหลานพ่อใหญ่ลิ้นนั่นแหม
โอ้หลานเฮา
เออ
เอาคือบ่ข่อยคือบ่ฮู้ข่าวฮู้ข่าว
โอ้ยแม่แหละก็อยู่แต่ทงแต่ทาเนาะ
เอ้ยมานั่งคุยกันก่อนกินน้ำกินน้ำก่อน
นำไปหาอยู่เฮือนเพิ่นว่าอยู่พี่
เป้าอยู่บ่ไปเดี๋ยวนี้บ่
ห้วยก็สิไปหั่นตัวนั้นมันสิกันบ่ายเลยเด้นี่
โอ้ยกูบ่ได้ไปนำหมู่ได้กัน กูจะหาแล่นไปนี่เนาะ
เอา
โอ้ยแล้วบ่มีผู้บอกผู้กล่าว
อุตส่าห์มาชวนเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะ โอ้งานศพ
เออ
อันนี้ละอันข่อยอันจักเว้าอยู่ อันยามสิไปการไปงานสิชวนข่อยไปไสหั่น บอกข่อยล่วงหน้าซะก่อน2 มื้อ 3 มื้อมันไปบ่ได้ข่อยอันยากหลายเวียกหลาย
โอ้ย โอ้ยเอาเจ้าบ่ไปมันสิคือบ่
แม่น
อันนี้ก็หลานคักๆเนาะพ่อแม่มันก็สิว่าคือบ่เห็นหน้าเห็นตาอีกล่ะ
ก็สิว่าป้าว่าทิมกับเจ้าอีกเด้พ่อ
อืม
เอ้ยก็ว่าอยู่ดอกกันมันก็
ใหญ่
พี่น้องเนาะอันนั้นก็ทางอาเนาะ
อืม
ก็แม่นอยู่ดอกแต่ว่ามันคือบ่บอกล่วงหน้านะเขาว่าเพราะว่าข่อยบ่ฮู้ล่วงหน้าน่ะข่อยไปบ่ได้เพราะข่อยคนผู้เดียวเนาะแล่หน้าแล่หลังอยู่กับมึงเต็มงานอยู่
เฮ้ยเจ้าก็เว้าเป็นบ้าเนาะงานอันนี้มันบ่แม่นงานที่ว่าบอกมากล่าวล่วงหน้าได้เด้
เออ
แล้วบ่เห็นบ่งานแต่งงานบวชก็ยังว่า ใส่ซองใส่หยังก็ฮู้ล่วงหน้า2 มื้อ 3 มื้ออันนั้นเขาจะสิจัดตารางงานได้
โอ้ยอันนี้มันการเป็นการตายมันบ่ฮู้เด้ว่าสิตายมื้อใด ได้ข่าวก็ไปรถตัวเนาะ
อืม
อุ้ย
มันก็แม่นเอาก็ว่าจังซั่นล่ะแต่ว่า
หาเว้า
ข่อยเป็นงานหลาย
เอา
อันคันบ่เขาฮู้แล้วนะข่อยไปบ่ได้บอกง่ายๆ
โอ้ยเจ้าก็เลยเนาะ
จะแม่น จักเพิ่นยากอีหยังเนาะ
เออ
เออ
เอาก็งานก็ติดงานเลี้ยงก็ยังว่า
โอ
ข่อย้
ย
คนผู้เดียว
เลี้ยงอีหยังก็คือบ่ได้ยินข่าวว่าเขาผู้ใดจัดงานเลี้ยงคือบ่ชวนแต่ข่อยสั่น
เอ้ยมีซุมื้อได้งานเลี้ยงข่อยหั่น
แม่น เอา
เอาแสดงว่าอันไปกินเลี้ยงซุมื้อตัวสั่น
เออ
โอ้ยถ้ามีงานเลี้ยงงานนั่นฉลองคือบ่เอิ้นตุข่อยแน่เนาะ
แม่นคือบ่เอิ้นหมู่หนูแน่
โอ้เอิ้นที่ไดพี่บ้ามันเป็นการกินเหล้าเมายาเนาะ
เอา
งานเลี้ยงจังได๋บ่มีเหล้ามียา
เออ
โอ้ยงานเลี้ยงควายนี่แหม
งานเลี้ยงควาย
เออ มันจะกินเหล้ากินยาได้หรอนี่
โอ้ยกระสมพ่อบ่เอิ้นเนาะ
โอ้ยก็บ่ว่ายากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะอันนี้รถยากงานเลี้ยง
โอ้ยก็เอิ้นซับวัยรุ่น
เฮ้ยเจ้าก็ได้
เอออยู่เฮือนก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เต็มอยู่อันออกมาหน้าก็บ่ยาก คนผู้เดียวมันป่าบ่ได้แต่ได้ความหมายหั่นน่ะมันไปบ่ได้
โอ้ย
ไปดำข้างดำเข้าอะไรอยู่ดอกมันจะไปข้างคืนน่ะมันไปบ่ได้
เออ
อืม
ก็ว่าซั่นแน่เอา
ไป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 เอาข้าวเคาะมาไปน้ำกันนี่
โอ้ยไผสิเมืองให้เนาะ
แต่ว่ากันเห็นมองงานผู้ใดอันเขาเจ้าไป อยู่ในบ้านเอาบุญนั่น
อืม
ผูกควายไว้ทงกลับไปรถตายโคโลหั่นแหม
เออแม่นอยู่พ่อใหญ่
โอ้ยมันมีหลายแนวเด้งัวควายมันบ่แม่นว่าสิปล่อยไว้เนาะเออมันต้องมีผู้เมือง
โอ
มันก็แม่น้อยู่ดอกซะ
เออเลี้ยงควายหั่นมันต้องมีผู้ใดเมืองเด้ออันนี้ลูกหลานก็บ่มีเฮ็ดจังได๋ซั่น
เอาจังซี่บ่ซั่นอันมื้อส่งสการจึงให้เราไปเนาะ
เออมื้อใดเขาสิโทรหาเขาดอกมื้อใดส่งสการเขาจังสิไปจะเข้า
เออกะซั่นตุข่อยสิบอกแล้วดอก
เอ
เจ้ายากอยู่
อยากก็ตัวเนาะโอ้ยคนผู้เดียว
เออ อันบ่ใส่ฝากบ่ซอง
เออ
เออซองก็สิออนไลน์ไปเอาดอก
เออ
สแกน
แต่ว่ามันยากหยังที่เสนอ
ไม่บ่มีงานศพ
ยากงานเลี้ยงควายบัดนี้แหม
บอกเขาแล้วว่าคอยติดงานเลี้ยง
เออ งานเลี้ยงยากงานเลี้ยง
ง่ายหลาย